คันนี้ปกติใช้ขนผู้ต้องขัง
ครับผม โอ
ซึ่งปลดระวางแล้วเราก็มาทำเป็น
้
ที่ขายกาแฟนี่ก็เบาะที่ผู้ต้องขังนั่งเวล้าย้ายเรือนจำ
โอ ครับผม
ส่วนโต๊ะนี้ก็มามาทำเพิ่ม
ครับผมนี่ก็ในส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านหัวหน้ามนัสก็ได้ พูดคุยแล้วก็วันนี้ได้เปิดที่มาที่ไปเลยนะครับว่า สถานที่ต่างๆที่ที่ท่านหัวหน้านั่งหรือว่านักท่องเที่ยวมานะครับก็ได้มีส่วนใหญ่แล้วก็คือจะใช้เจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากรนะครับของเรือนจำกลางคลองไผ่หรือว่านะครับ สถานที่นะครับเรือนจำชั่วคราวนะครับเขาพริกนี่ก็จะเป็น
เขาเขื่อนลั่น
เขาเขาเขื่อนลั่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถอย่างรถบัสเนี่ย
รถบัสผู้ต้องขังขนผู้ต้องขัง
โอ้ก็คือเขาพอรถบัสนี่ปลดระวาง
ใช่ที่ขนผู้ต้องขังย้ายเรือนจำ
อ๋อก็คือเขาเราไม่ได้ใช้งานแล้ว
ครับส่งย้ายเรือนจำไปส่งป่วยหรือว่าภารกิจของ
ก็เลย มาดัดแปลงเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม
ใช่ ได้ได้ได้ยินดีครับขึ้นเลย
โอ้ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านหัวหน้ามนัสมาดูว่านี่ครับนี่คือรถบัสนะครับที่ปลดระวางที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับที่ว่าหลายๆท่านเฮ้ยเอาไปกองทิ้งหรือขายเป็นซากเศษเหล็ก
แต่เราเอามา ทำให้มันมีมูลค่าขึ้นมา
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ท่านหัวหน้ามนัสบอกว่านะครับรถรถกาแฟนะครับหรือรถผู้ต้องขังเนี่ยนะครับตอนนี้ก็นำมาเป็นนะครับนี่เลยนะครับร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่กาแฟนะครับที่น่ารักน่ารักมากเลยนี่คือนะครับเครื่องหมายการค้านะครับท่านผู้ชมนะครับจากกรมราชทัณฑ์นะครับที่นี่นะครับเรือนจำชั่วคราวเขาเขื่อนลั่นนะครับตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตท่านหัวหน้าแป๊บหนึ่งนะครับมาดูว่าจากรถที่ไม่มีคุณมูลค่าแล้วที่จะเป็นอ่า รถที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับตอนนี้ก็คือท่านผู้ชมดูนะครับดูการจัดวางนะครับดูนะครับว่านี่คือรถบัสเก่าๆที่เราเห็นเป็นซากเศษเหล็กนะครับที่จะอยู่ตามอู่หรือว่าที่ถูกทอดทิ้งไปนะครับวันนี้นะครับที่เรือนจำชั่วคราวเขาเขื่อนลั่นนะครับได้สร้างให้มีคุณค่ามูลค่าขึ้นมานะครับดูนะครับก็จะเป็นนะครับอ่ะเป็นที่นั่งหรือว่าเป็นจุดพักผ่อนนะครับทานกาแฟบนนี้แล้วก็คือนี่คือเจ้าหน้าที่นะครับน้องๆนะครับที่บริการกาแฟนะครับอยู่ที่นะครับเรือนจำชั่วคราวเขาเขื่อนลั่นตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วนะครับนะครับท่านที่ชอบทานกาแฟดูราคานะครับว่ากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มทุกชนิดราคาจับต้องได้แล้วก็รวมไปถึง อ่ะคุณภาพนะครับหลังจากที่นักข่าวบ้านนอกได้ทานไปแล้วผมบอกได้เลยว่า กาแฟที่นี่นะครับ ขึ้นชื่อเหมือนแบรนด์ดังที่ท่านไปแวะกันหลายๆที่เลยกันแล้วกันนะครับผมว่ากาแฟที่นี่มีรสชาติอร่อยแล้วก็เรื่องราคานะครับอ่าสามารถจับต้องได้เลยแล้วก็ความสะอาดผมให้ระดับห้าดาวเลยแล้วกันดูนะครับตรงนี้ก็จะมีนี่คือความละเอียดอ่อนแล้วก็ความที่ว่าเข้าใจถึงอ่าเข้าใจของท่านผู้ชมว่าเอ้ยจะต้องใช้เวลาโทรศัพท์หมดทีนี้ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับไว้เสียบชาร์จไฟนะครับแล้วก็ นี่แล้วก็จะมีนะครับให้สั่งจองได้เลยนะครับ ที่นี่คือนะครับว่ามุมกาแฟหรือว่ารถกาแฟนะครับ ภายในบริเวณของเรือนจำชั่วคราวเขาเขื่อนลั่นนะครับตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา วันนี้นะครับวันนอกได้รับความอนุเคราะห์จากท่านหัวหน้ามนัสนะครับ ได้ก็เข้ามาถ่ายทำแล้วก็มาเยี่ยมชมนะครับ สถานที่แล้วก็รวมไปถึงนะครับ ขอบคุณบุคลากรทุกท่าน วันนี้ขอบคุณมากครับผม